หลังหยุดให้นมหรือหย่านมนานเท่าไหร่ถึงควรเสริมหน้าอกนะครับ แนะนำคุณแม่นะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราทำศัลยกรรมหน้าอก ช่วงที่เพิ่งหยุดให้นมลูกแรกๆเนี่ยจะมีข้อเสียดังต่อไปนี้ 1. ขนาดเต้านมเราอาจจะยังไม่อยู่ในทรงที่ final ว่าสุดท้ายขนาดเต้านมเราจะอยู่เท่าไหร่ ข้อ 2 น้ำหนักของคุณแม่อาจจะยังมีช่วงขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ น้ำหนักที่ยังไม่คงที่ไม่ stable เนี่ยจะทำให้การเซตหน้าอกหรือว่าเลือกซิลิโคนเนี่ย อาจจะมีความคลาดเคลื่อนไปได้นะครับ อันที่ 3 คือการที่ผ่า หน้าอกหรือเนื้อหน้าอกที่มีน้ำนมอยู่ข้างในเนี่ยจะเกิดการอักเสบติดเชื้อได้ง่ายกว่าหน้าอกที่แห้งแล้วก็ไม่มีน้ำนมนะครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปจะให้รอประมาณ 6 เดือนครับผม แต่ถ้ามีกรณีรีบเร่งพิจารณาเป็นรายๆไปอาจจะ 3-6 เดือนเป็นต้นไปครับ